นัดครับนัด อ้าวแฟนนัดครับ ปิดโอกาสทุกคนตลอด นะครับเนื่องจากว่าเพื่อนผมเนี่ยหล่อทุกคนนะครับผม อ่ะ ฮะ พูดถึงมันทำไมพูดถึงมันทำไมไม่ต้องพูดหรอก เพลงอะไรต่อ อ่ะ ตอนนี้ขออนุญาตดูเนื้อนะครับเพราะว่าจำเนื้อไม่ได้ ไปฟังดีกว่า35นาที ไปฟังเพลงบ่ายสอง45นาทีครับ เดี๋ยว
เที่ยงคืนสิบห้านาที กับวันที่ฉันยังมา ที่เดิมเธอชอบนั่งตรงนี้ยิ่งมองยิ่งเหมือนมีเธอ โอ้ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำพาอยู่เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม แล้วเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมครับผม ทุกครั้งที่คิดถึงเธอ มันไม่ใช่แค่ตอนดึก ถึงเวลาที่ฉันหลับไหลก็ยังเจอเธอทุกคืน โอ้ ตอนนี้ มีคนคิดถึงอยู่โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำพาอยู่เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไร เราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม แล้วเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไปเสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน โอ้ ตอนนี้ มีคนคิดถึงอยู่โอ้ ตอนนี้มีคนพร่ำเพอ อยู่เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม แล้วเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มี เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไร ที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน ลืมไหมครับ ที่ไหนไม่มีคุณที่นั่นไม่มีกัน แต่ถ้าวันไหนที่ไหนมีกันแล้วที่นั่นไม่มีคุณ ก็เจือน อ่ะ ตอนนี้ผ่านมาแล้วกี่เพลงนะครับ ก็ต้องบางทีต้องขอโทษสำหรับคนที่มี วุฒิภาวะในการฟังเพลงที่แตกต่างคือผมพยายาม แบบ พยายามเลือกเพลงที่มันแบบ ฟังได้นิดนึง
ขอเบรกเวลาพี่การนิดนึงนะครับพอดีมีคน มอบเงิน
อ๋อได้ครับได้ครับ เดี๋ยวขอเบรกเวลาแป๊บหนึ่งนะครับพอดีมีคนมามอบเงิน